ของเหรอไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนนี่เหรอนี่เหรอ โอ้โหนี่ไงนี่ไง นี่ไงนมหมามิลกี้พี เฮ้ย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 ของอยู่ไหนอะของ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไง นมหมามิลกี้พี นั่งลงนั่งลง ไหนของขอดูของหน่อยดิ มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้นี่ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมบอมกวินทันครับ
และจิ๊บนันทภาค่ะ
เราสองคนกับรายการทอกระดอก
ทอกระดอก ค่ะจากภาพข่าวที่ได้นำเสนอไปเมื่อกี้นะคะ เป็นการบุกค้นนะคะก็เจอของต้องสงสัย
ครับ
ค่ะแล้วก็บุกไปที่ในไร่ก็เจอนะคะไปตามบ้านอะไรก็เจอ
ครับ
คุณวินตันคุณลงพื้นที่ไปเป็นยังไงบ้างคะข่าวนี้
ครับ คืออย่างนี้ครับคุณนันทภาครับคือข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้ครับคือผมได้ลองลงไปพื้นที่แล้วพบว่าก่อนท่านที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยครับมีการปลูกพืชที่ได้ผลผลิตดีเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีเลยก็เลยมีเกษตรกรในละแวกใกล้เคียงเนี่ยเกิดข้อสงสัยก็เลยแบบทำอะไรก็เลยอยากรู้ก็เลยปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่เข้าไปเพื่อจะไปสืบข้อมูลดูว่าเกษตรกรท่านนั้นใช้ปุ๋ยอะไรในการที่ทำให้ผลผลิตดีขึ้นดีขึ้นทุกปีเลยก็เลยไปพบของกลางที่คุณนันทภาเห็นนะครับเป็น
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
ไอ้ปุ๋ยนมผง
ที่เขาไปตามหาปุ๋ยนมผง
ใช่ครับมีวิธีซอฟฟีบู
นมหมามิคิพีที่เขาพูดกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ทีนี้เราก็มาทำความรู้จักกับปุ๋ยนมหมามิคิพีในคลิปกันนะคะ
ได้ครับ ได้ครับผม
ปุ๋ยนมหมามิคิพีนะคะแท้จริงแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นปุ๋ยเกล็ดนะคะของบริษัทป.เคมีเทคนะคะ
ครับ
สูตรของเขานะคะก็คือ 73 34
ครับผม
บวกแมกนีเซียมแล้วก็สังกะสี
ครับ
นะคะซึ่งปุ๋ยตัวนี้นะคะเป็นสูตรที่เพิ่มคุณภาพผลผลิตนะคะแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับ จริงๆแล้วอ่ะคือตัวผมเองก็เคยใช้ตัวปุ๋ยตัวนมหมามิกพีนี้เหมือนกันเคยเอาไปใช้ในนาข้าว
อืม ไหนๆคะค่ะ
คือผมมาใช้สองครั้งในระยะที่ข้าวเริ่มตั้งท้องกับระยะข้าวเป็นเมล็ดน้ำนม
อืมค่ะ
จริงๆแล้วพอหลังการใช้เนี่ยพอเก็บเกี่ยวเนี่ยผมว่าผลผลิตเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นไร่หนึ่งเนี่ย100
อืม
ถึง 200 กิโลเลย
อืมค่ะ
ก็คือจะเคยได้800 900ครับเพิ่มเป็น1ตันถึง1,000 1ตัน100กิโลต่อไร่
เพิ่มประมาณ 20% นะ
ใช่ครับ ทีนี้คุณนันทภามีพืชอื่นที่อยากจะแนะนำให้ใช้อีกไหมครับ
จริงๆปุ๋ยตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้หลายพืชมากๆเลยนะคะในกลุ่มของข้าวที่คุณกวินทันไปใช้นะคะ
ครับ ครับผม
ก็คือมันเป็นปุ๋ยเป็นการแนะนำในข้าวใช้ได้ถูกช่วงแล้วนะคะในข้าวนะคะใช้2ครั้งนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ในช่วงข้าวระยะตั้งท้องนะคะแล้วก็ช่วงระยะเข้าน้ำนม
ครับ
นะคะแต่ส่วนในเม็ดผลนะคะเราก็จะแนะนำให้ใช้ใน3ช่วงนะคะก็คือช่วงสะสมอาหารนะคะอันที่2คือช่วงติดดอกนะคะและอันที่3ก็คือช่วงขยายขนาดของผล
ครับ
นะคะแล้วก็ยังมีส่วนของพืชผักกินผลนะคะพวกพริกมะเขือเทศ
อืม ครับ
แตงถั่วฝักยาวอะไรพวกนี้นะคะ
ได้ครับ
ก็จะแนะนำให้ใช้ตั้งแต่ออกดอกนะคะจนถึงเก็บเกี่ยวเลย
ครับผม
ค่ะแล้วอันที่ อันที่4นะคะก็จะเป็นพืชในกลุ่มของพืชลงหัวนะคะพวกหอมกระเทียมนะคะก็จะใช้ตั้งแต่เริ่มลงหัวนะคะจนถึงเก็บเกี่ยวนะคะเป็นการกระตุ้นการลงหัวของพืชนะคะ
ครับจากที่คุณนภัสให้ข้อมูลมาเนี่ยพบว่าปุ๋ยนมหมามิลกี้พีเนี่ยใช้ได้ทุกพืชเลยงั้นผมขอสรุปเลยแล้วกันครับว่า
ค่ะ
ปุ๋ยนมหมามิลกี้พีเนี่ยช่วยเพิ่มการสะสมอาหารสร้างดอกสร้างเมล็ดแล้วก็ยังขยายขนาดของผล ทำให้ผลผลิตเนี่ยมีรสชาติที่ดีขึ้นมีรสชาติหวานมีกลิ่นหอมก็คือ ช่วยเพิ่มคุณภาพผลผลิตให้มากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะถูกต้องค่ะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการก็ได้หมดลงแล้วนะคะคุณกวินทานมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมอีกไหมคะ
ครับ ครับผม มีครับ คืออยากจะฝากไว้ว่าปุ๋ยนมหมามิลกี้พีของดีแบบนี้บอกต่อกันด้วยนะครับและกลับพบกับเราคนใหม่กับรายการ
ทอกระดอก
ทอกกระดอก